มา อร่อยมาก ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะตาลอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะในซอยหนองเกตใหญ่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลับๆแล้วบรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคนชื่อร้านวานิชก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยทุกคน มาแล้วทุกคนอันนี้คือชามละ15 บาทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้มาแล้วนะคะทุกคน นี่เลยชามละ15 บาทนะ ดูนะความ15 บาท ก็ได้เยอะอยู่นะ สั่งเป็นหมี่เหลืองหมูมานะคะมีหมี่เหลืองหมูมีเหลืองเนื้อนะแล้วก็ลูกชิ้น เรามาชิมกันแบบไม่ต้องปรุงนะทุกคนมาเริ่มเลย อันเนี้ยนะ เขาจะใส่พริกมาให้แล้วนะคะ ถ้าสั่งให้เด็กก็บอกเขาไม่ต้องใส่พริกนะ อร่อย ไม่ได้น้อยนะ อร่อย มา พริกเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน เผ็ดมากบอกเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องกินกับนี่เลย ใส่ลงไปแบบนี้เลยจ้า เผ็ดแน่ๆเลยอะ มา อร่อยมาก คือจริงๆไม่ต้องปรุงก็อร่อย แต่ยิ่งปรุงยิ่งอร่อยทุกคน อร่อยมากๆบรรยากาศก็ดีชามละ15 บาทเองนะคะทุกคน แล้วก็ยังมีนี่เลยนะคะ น้ำแข็งใสนะมีให้เลือกหลายอย่างเลย ชื่นใจ ถ้วยหนึ่งใส่ได้3อย่างนะคะ อร่อย ลูกชิ้นทิพย์นะคะ ไม้ละ5 บาทนะทุกคน ไปแบบนี้เลยจ้า มา เป็นลูกชิ้นหมูแท้ ไม้ละ5 บาท
ขออนุญาตเช็ดโต๊ะให้แป๊บนึงนะครับ
อร่อย พริกคือหอมมากอะ ปกติพริกอะ จะเห็นเป็นแบบพริกเผาสีแดงใช่ไหม ตรงเนี้ย พริกเผาสีดำแต่ไม่ได้ไหม้นะแล้วหอมด้วย
สั่งเลยดิ เหลืองหมูเด็ก15หนึ่งนะครับ
อร่อย ร้านจะอยู่ติดถนนหนองเกตใหญ่นะคะทางไปวัดหนองเกตใหญ่ ลมเย็นมากเลยนะคะทุกคนบรรยากาศดีมากๆ นอกจากก๋วยเตี๋ยวนะคะก็จะมีน้ำแข็งใสมีลูกชิ้นมีอาหารตามสั่งนะคะทุกคน น้องร้องแรงมาก ขอตัวลาไปกินก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าแม่ตาลจะพาไปกินอาหารอร่อยๆที่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามถึงปุ๊บกินปั๊บด้วยนะบ๊ายบาย